เป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่บอกเลยว่าต้องมา เพราะที่นี่เขาใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก กับทีเด็ดของน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของทางร้าน ที่ความอร่อยเต็มสิบคุณภาพเกินคุ้ม วันนี้เราพามาอยู่กันที่กินจังกูหมูกระทะไทยธานีบตทซอยห้าที่ร้านเขาจะขายหมูกระทะแบบเป็นชุด เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย ไปจนถึง ห้าร้อย บาท และเมนูอื่นๆที่เราสามารถสั่งได้เพิ่มเติม ที่มาในราคาหลักสิบแต่อิ่มหลักร้อย เอาจริงๆนะ ทั้งในเรื่องคุณภาพและราคาบอกเลยที่นี่ทำถึงมาก ไปกันต่อเลยจ้า กับหมูหมักนุ่มๆย่างบนเตาหอมๆอื้อหือเชื่อเลยว่านาทีนี้หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างจริงๆนะ กับความอร่อยที่มาแบบเต็มสิบความฟินแบบเต็มล้าน เกิดขึ้นแล้วจริงๆ กับการกินหมูกระทะเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำและบอกต่อกับความอร่อยที่เกินคุ้ม ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืน คิดถึงหมูกระทะแนะนำที่นี่ กับความฟินอร่อยแบบหิวใจ กินจังกู หมูกระทะนวนคร